จังหวัดชลบุรี ชื่อนี้พอพูดถึงใครๆก็คิดถึงแต่ทะเลสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ จังหวัดชลบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้อยู่ด้วย ทริปนี้โกกันเกอจะพาไปเที่ยว ไปดูถ้ำสวยๆ ไปเล่นน้ำตก และพาไปเสพเส้นทางป่าเขาในเขตอำเภอบ่อทองกันครับ อีกหนึ่งอารมณ์ของชลบุรีที่ไม่มีทะเลจะเป็นอย่างไร ความสุขทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ
ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโกกันเกอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยววันเดียวครับ แล้วเห็นสภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ครับทะเลนะครับ แล้วก็สะพานที่ยาวที่สุดในภาคตะวันออก นะครับ ที่ชลบุรีนั่นเองนะครับสะพานชลมารวิถี วันนี้มากันสามคันนะครับมีออสนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แจ็คแปปโฮ เสือทิวนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวในจุดที่ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าชลบุรีมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ นะครับนั่นก็คือจุดอันซีนใหม่ๆนะครับ ก็คือจะมีน้ำตกด้วยหนึ่งที่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มจะมีน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองลองไปดู จะไม่มีทะเลนะครับทริปนี้เราจะไม่พาเที่ยวทะเลนะครับ เป็นชลบุรีในแบบที่ไม่มีทะเล อาจจะ adventure ลุยๆสักนิดนึงนะครับ วันนี้มากันสามคันครับ วันนี้ขาประจำผม เบี้ยวนะครับ ป๊อตนะครับไม่ยอมมานะครับโบเอนะครับโบเอนอนอยู่บ้านนะแกไม่ชอบเที่ยวแบบวันเดียวไงเพราะว่าแก่แล้วก็อย่างงี้ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับว่า ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดชลบุรีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ไปครับลุย
ออกเดินทางจากตัวเมืองชลบุรีไปตามเส้นทางบ้านบึงแกลง แล้วจึงไปตัดเข้าสู่เส้นทางรองไปอำเภอบ่อทองระยะทางราวๆ แปดสิบ กิโลเมตรครับ จุดหมายแรกที่เราจะไปเช็คอินกันก็คือถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องครับ ไม่ใช่เขาชะอางโอนนะครับ แต่อยู่ใกล้กัน โดยเรานะครับจะต้องปักพิกัดลงไปนะครับว่าหลวงพ่อทันใจจินดามณีศรีพวงทอง ซึ่งที่นี่จะเป็นจุดทางขึ้นเขาครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็แดดน้อย ออกจะไปทางฝนตกซะด้วยซ้ำนะครับ และทริปนี้นะครับผมฉายเดี่ยวไม่มีคนซ้อนครับ อาการก็จะกระดีกระดาเป็นพิเศษ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ตั้งใจมาเที่ยวในเขตอำเภอบ่อทองนี้ ถนนหนทางเขาดีทีเดียวนะครับ วิวช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ก็เต็มไปด้วยสีเขียวมองแล้วสบายตาครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ขี่รถรู้สึกสนุกมาก ไม่รีบร้อนขี่ชมวิวไปเรื่อยๆครับ ปลายทางก็ปล่อยให้มันเป็นแค่จุดหมายไปแล้วกันระยะทางจากบ้านมาก็ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร โดยรวมแล้วทริปนี้น้ำมันหนึ่งถังก็น่าจะจบทริปนะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ ชื่อนี้ได้ยินครั้งแรกก็เฮ้ย ชื่อแปลกดีนะ แถมไม่มีในแมปนะครับ ทั้งที่จุดนี้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลย โดยคนส่วนใหญ่นะครับจะเรียกรวมๆไปว่าเขาชะอางค์โอน ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ห่างกันหลายกิโลเมตรเลยนะครับ มันจะมีสองแห่งครับ คือถ้ำที่ผมไปนี้กับยอดเขาที่เขาไปเดินขึ้นกันอยู่คนละที่ครับ ส่วนพิกัดผมจะทิ้งไว้ให้ในรายละเอียดใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ
ใช่เลย ต้องอันนี้เลยนะครับ เป๊ะ ทางขึ้น ถึงแล้วนะครับที่แรกนะครับ ที่นี่จะเป็น ถ้ำ ที่มีศาลาอยู่ข้างในนะครับจุดขึ้นนะครับจะอยู่ตรงหลวงพ่อทันใจนะครับตรงนี้เลย จะเป็นบันไดขึ้นไปตรงนี้ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับเดินง่ายแต่ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางหินนะครับเป็นบันไดหินขึ้นไปอีกไปทิว เดิน <laughs> มีพัดลมด้วย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มี <laughs> พัดลมส่วนตัวด้วย
ผมรู้ว่าต้องเหงื่อออกแน่นอน
เอามีกระไดแค่นี้เหรอวะ อันนี้ทางลงเหรออ๋อนี่ทางขึ้นหลวงพ่อ <laughs> เคยมาพี่
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ดูทรงแล้วไม่ไม่ ไม่ต่างอะไรกับไอ้ที่ราชบุรีเลย
<laughs> เอา ตามรีวิวเข้ามา
เขาทะลุอ่ะ
อ๋อถ้าไอ้เขาอะไรวะ เขาทะลุมิติ อันนั้นแม่งชันกว่าอีก อ่ะอันนี้เป็นทางเดินขึ้นนะครับบันไดมีนิดเดียวนะครับที่เหลือเป็นบันไดธรรมชาติ
ของแท
เป็นบัน้ไดธรรมชาติ <laughs> อ้าวดีนะฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่น่าจะลื่นนะเนี่ย อันนี้ชื่อเรียกจริงๆเขาเรียกว่า เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ ไม่ใช่เขาชะอางโอนนะ ชื่อทางการที่เขาเรียกนะครับเขาชะอางทรงเครื่อง เดินไม่ยากนะ แต่ ควรจะใส่รองเท้าผ้าใบนะครับเพราะว่าหินค่อนข้างแหลมนะ สบาย <laughs> โหน้องเนี่ยเอาเอาแตะมาเลยเหรอ ระวังขาดนะ <laughs> ฮึบ โอ้ยถึงแล้วนี่หว่าขึ้นมานิดเดียวเอง ถึงปากถ้ำแล้วเนี่ย
เที่ยว กินที่เที่ยวก็แวะไม่ได้เตรียมตัว
<laughs> ผมเกือบเลยไปแล้วแหละเนี่ยโอ้ยถึงแล้วครับ แค่นี้เอง ร้อยกว่าเมตรเอง นี่ เขาชะอางทรงเครื่อง
feel บรรยากาศก็คล้ายกับที่ถ้ำพญานครเลยครับ ถ้ามีการบำรุงซ่อมแซมศาลานี้ซะหน่อย ก็คงจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ
ก็เดินไม่ยากนะครับ ขึ้นมาไม่ถึงไม่ถึงร้อยเมตรด้วย โชคดีที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกอาจจะ รื่นหน่อยนะครับ
นี่ฝนตกน่าสวยอยู่นะพี่ถ้ามันลงมาเนี่ย
ใช่เออ ถ้ามีฝนตกก็จะมีแบบละอองน้ำอ่ะ
ถ้ามันลงมา
เออ แต่นี่มันฝนไม่ตกไง ถ้ำค่อนข้างกว้างนะครับ บรรยากาศคล้ายๆถ้ำพญานคร
หายใจโล่งดี
แต่อันนี้เดินไม่ยากเลย เดินง่ายมาก ถ่ายรูปสวยนะ มุมมันจะมีหลายมุมมากนะครับ มุมที่ช้อนจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็จะเห็นปากปล่องตรงนี้ สวยทีเดียว สามารถเดินขึ้นได้นะเนี่ย ก็จะเป็น ไต่หินหน่อย ฮึบ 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 ขึ้นได้นะ ระวังลื่นอย่างเดียว เดี๋ยวจะพากระเป๋าดีๆก่อน ไป ลุย ฮึบ นี่ โอ้ย ข้างบนนี้ยิ่งสวย อลังการ บนสุดนู้นนะครับ นี่ ขึ้นบนสุดนู้น จะสามารถเห็นวิวอำเภอบ่อทองได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ขาลงเราน่าจะลงทางนี้น่าจะง่ายกว่า ขึ้นทางนี้ง่ายกว่า ไม่เหรอ ต้องไต่ลง ไม่ก็มุดถ้ำนู้น <laughs> อันนี้ครับ มันจะเป็นหินแบบ ภูเขาหินปูน เป็นโพรง เป็นโพรงอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นโพรง โพรงเก่าของพวก นกหรือเปล่า มันพรุนๆน่ะ ฮะ มันดูพรุนๆไงไม่รู้นะ
จอมปลวกว่า
ไม่ใช่ ดูไม่เหมือนจอมปลวก ขึ้นไงวะเนี่ย
น่าจะเป็นตรงนี้ป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูให้ เซเว่
ฮะ เหรอโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นทางนี้ครับ เราลองขึ้นทางนี้ว่าจะขึ้นไปได้ไหม ไม่ไปแล้วเหรอ <laughs> ไป
ตรงนี้ขึ้นดูนี่จะมีทางไปต่อได้ ถ้าขึ้นทางนั้นมันชัน
ทางไหนขึ้นนี้ใช่ไหม ไปได้เหรอ แล้วเดินขึ้นไงวะตรงนั้น
ผมว่าไอ้น้ำหยดๆนี้เยี่ยวของเขาวะ
ไม่ใช่หรอก น้ำนี่แหละ น้ำ น่าจะซึม
เดี๋ยวมาตรงนี้มันต่ออยู่ได้
ฮึบ
แต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึง ดีง่าย
โอเค ผจญภัยนะครับ อันนี้ครับคือจุดด้านบนนะครับ ที่เราเดินขึ้นมา ก็จะเห็นวิวของ เทือกเขาภูเขา
หิมาลัย
ในฝั่ง อำเภอบ่อทอง ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่นะชันชันนิดหน่อยครับปีนป่ายขึ้นมาแต่ก็ต้องระมัดระวังนะ ข้างบนก็ลมเย็นกว่าในถ้ำอีก <laughs> ถ้ำไม่ได้ไม่ค่อยมีลมเลย เขาชะอางทรงเครื่อง วู้ วิวได้เนี่ย เข้าไปดิ เฮ้ยตรงนี้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปขาออก เออนี่ครับ ตรงนี้เป็นช่องกระจกครับนี่ ช่องกระจกช่องประตูระวังนะอย่าเดินเลยนะ
เฮ้ยลงได้เหรอพี่
ฮะ
ลงได้
ลงเลยไปลงไปเลย <laughs> โอ้โหลงได้มึงเหรอเนี่ยโอ้โหลงไง นู่นออสอยู่นู่นอ่ะ โอ้โห สวยจริง ถึงนะครับนี่ครับถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องนะครับไม่ใช่เขาชะอางค์โอนนะ เป็นชื่อเขาชะอางค์โอนเป็นชื่อหมู่บ้านนะครับแต่ชื่อถ้ำเนี่ยชื่อแบ่งเป็นทางการก็คือ เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ ด้านล่างเหมือนจะมีเป็นศาลา ศาลาเก่าถ้าเกิดเขาทำดีกว่านี้นะคือแบบปรับปรุงให้มันดูแบบ ใหม่หน่อย อาจทำหลังคาใหม่จะสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย วิว feel จะคล้ายๆนี่เลยถ้ำพญานคร ลักษณะนั้นเลยเนี่ยแล้วพอประมาณเมื่อกี้นะเรายืนอยู่ตรงเนี้ย มีแสงลอดลงมาจาก ฝั่งนี้ครับ แสงพระอาทิตย์อะลงมาตรงจุดที่เรายืนนี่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 ลงมาแล้วเห็นไหม
นี่ตรงนี้
เป็นจุดเดียวด้วย
ดูเนี่ย
เป็นจุดเดียวด้วยตรงเนี้ยที่ลงมาเออแล้วก็ข้างบนนู้นจะเป็นจุดชมวิวที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ขึ้นก็ถือว่าไม่ยากนะครับแต่ว่าค่อนข้างหวาดเสียวหน่อย กลัวจะลงไม่ได้กันนะเมื่อกี้ ขึ้นทางลงอีกทางก็จำไม่ได้ว่าขึ้นมาลายไหน ตอนขึ้นขึ้นลายดีตอนลงลงแบบลายชัน นะครับก็เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวของอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะจริงๆแล้วก็มีมานานแล้วแหละ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของเขาเลยของอำเภอนี้เลย มันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับที่นี่ยังมีต้นไม้ยักษ์อีกนะครับต้นพระเจ้าห้าพระองค์หรือหรือเขาเรียกต้นสมพงษ์ป่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก เดี๋ยวลองไปดูกัน อยู่ไม่ไกลจากนี้ครับก็ แถวแถววัดนี่แหละแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไป ที่น้ำตกนะครับน้ำตกอ่างผักหนาม <laughs> เขาบอกที่นั่นเป็นน้ำตกที่ขนาดเล็กนะฮะแต่ก็สวยเหมือนกันลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไง
ต้นไม้ยักษ์นะครับจะอยู่ห่างจากถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ เป็นที่ตั้งของวัดเขาชะอางค์โอนนั่นเอง และระหว่างทางมีจุดแวะที่น่าสนใจอยู่ครับ นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำคลองกระแสครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปดูซะหน่อย
อันนี้ระหว่างทางนะครับก็จะมีจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับชื่อว่าอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำไม่ใหญ่มากครับสามารถเข้ามาจอดรถชมวิวถ่ายรูปกันได้ เพื่อชะลอเพราะฝนตรงที่เราจะไปเนี่ยฝนยังตกอยู่นะครับตรงน้ำตกอ่างผักหนาม ตรงเขาวัดเขาชะอางตรงนั้นนะครับ ที่จะมีต้น อ่าเขาเรียกเขาชะอางโอนป่ะตรงนั้น งงอ่ะมาพื้นที่ตรงนี้งงเขาชะอางมันเยอะไปหมดเลย ไปดูเรียกผิดเรียกถูก แต่ตรงนั้นจะมีต้นไม้ยักษ์อยู่เดี๋ยวเราจะตามเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็มาแวะ บริเวณอ่างเก็บน้ำก่อนถ่ายรูปชมวิวกันก่อนครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับอุทยานต้นไม้ยักษ์ เป็นต้น พระพุทธเจ้าห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์นะ ทางขึ้นก็เป็นทางปูนนะครับเดินง่าย ขึ้นไปประมาณร้อยเมตรไม่ถึงนะนิดเดียว มีหลายต้นเลยนะครับ เออไปอันนี้ต้นใหญ่สุดป่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะ
ใช่ไหม
น่าจะข้างใน
ยังไปอีกเหรอ
แน่ต้นนั้น
อ๋อต้นนั้นใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกัน
น่าจะใหญ่กว่า
ว่าข้างบนเป็นยังไงไปครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีหลายต้นนะครับยกตัวอย่างตัวนี้ก็ต้นสมพงษ์ อันนี้เหมือนจะเป็นต้นผู้ชายนะนะทิว
ต้นอะไรครับ
เหมือนต้นผู้ชาย
ต้นอะไรครับ
ต้นสมพงษ์
อ๋อมี
เป็นต้นมี
มีตะโปดอ่ะ
มีมีตะโปดด้วย <laughs> อันนี้เป็นต้นผู้ชายชัวร์ อ่ะบริเวณนี้ก็ใหญ่หลายหลายต้นนะต้นใหญ่สุดน่าจะเป็นต้นนี้นะ ข้างในเนี่ย ทางเดินก็เดินง่ายครับไม่ยาก โอ้ใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จริง ถึงแล้วแค่นี้เอง เดินมาไม่ไกลนะครับ นี่ บอกใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ใหญ่จริงนะเนี่ย โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โห
ผมเคยเห็นใหญ่อย่างนี้ก็ที่
ขึ้นไหม
ฮะไม่ใช่อันนี้ไม่ขึ้นอ่ะ ผมเคยเห็นใหญ่แบบนี้ก็ที่อุทัยนะ อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน เออตัวนี้ใหญ่จริงฮะดูครับ ใหญ่มาก กี่ร้อยปีเนี่ยโอ้โห อ๋อต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะเป็นต้นตะเคียนทอง ต้นศรีมหาโพธิ์ เป็นต้นไม้อายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอายุกว่า สองพัน ปี อันนี้ไม่ถึงนะครับ ต้นนี้ เอ่อ ไม่มีบอก ไม่ <laughs> ได้บอกไว้โอเค ไปต่อครับไปที่น้ำตกดีกว่าครับไปจุดหมายของเราดีกว่า เพราะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฝนจะไล่ตูดมา
ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันดูนะครับที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี เพื่อนๆจะลืมภาพจำเกี่ยวกับชลบุรีที่เป็นทะเลได้ทั้งหมดเลยละครับ ที่นี่แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ำเป็นน้ำตกแล้วก็เป็นวัดนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับถนนหนทางเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และจุดที่เราจะเข้าไปตรงนี้นะครับก็คือเป็นเส้นทางเข้าสู่น้ำตกอ่างผักหนามครับจะมีการผ่านอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นต้นป่ายางนะครับ แล้วก็บางจุดนะครับจะคล้ายๆ feel ที่ทางเข้าถ้ำเชียงดาวนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่จะมีต้นไม้ใหญ่ๆสองข้างทางดูแล้วสวยงามแปลกตาทีเดียวเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างน้อยๆแบบผมนะครับก็สามารถที่จะเลือกมาเที่ยวที่นี่ได้ครับวันเดียวครบแน่นอน
อันนี้ เป็นน้ำตกอ่างผักหนามนะครับหนึ่งในน้ำตกไม่กี่แห่งของจังหวัดชลบุรี วันนี้คนเพียบเลยนะครับลานจอดรถแทบเต็ม ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะเนี่ยแสดงว่าก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ เออบ่อทองเป็นชลบุรีอีก feel เลยนะฮะที่ไม่ใช่ทะเล คนเยอะคนเยอะเดินเข้านิดนึงครับ พี่ก็บอกว่าถ้าจากให้สวยๆหน่อยก็เป็นชั้นสูงๆนะครับ ก็ดูก่อนแล้วกันว่าชั้นหนึ่งคนเยอะไหมแต่น่าจะเยอะ อ่างแรกนี่น่าจะเยอะ ก็ดูก่อนแล้วกันว่าเดินหาจุดชั้นที่คนไม่ค่อยเยอะ ได้พอนั่งกันได้นะ ไป
มาน้ำตกแล้วอ่ะ โอ้โหวิ่งอ้อมโลกเลยใช่ไหม ตัวเราไปถึงนะ
อันนี้ชั้นเด็กๆนะ เดินง่ายครับ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะ ชั้นแรก พอเดินเข้ามานี่ก็เห็นเป็นลำธารน้ำตกแล้ว
จับไปได้นะโอ้โหถ่ายรูปของนี้ของนี้ของนี้
เฮ้ยงูอะไร งูอะไรวะ
งูไม่มีพิษหรอกงูธรรมดา งูสิง
สิงเหรอสิงตาโต
อืม
ป่าไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะเนี่ยชลบุรี เดินไปเดินมาชักจะไกลขึ้นเรื่อยๆอ่า
ถ้ำนั้นไอ้ถ้ำนั้นเรายังขึ้นสุดเลย
ใช่เอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เดินไม่ไกลมากหรอกครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ไปดูก่อนว่าชั้นแรกนี่คนเยอะไหมถ้าคนเยอะแล้วก็เดินชั้นต่อไป ชั้นที่หนึ่ง มันไม่มีเขียนนะครับว่าเป็นชั้นเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจุดเป็นหลายหลายจุดอะสามารถนั่งเล่นได้ตั้งแต่ริมธารตั้งแต่ข้างล่างเลยอะ จุดนี้คนเริ่มเยอะละ อย่างเงี้ยครับ ชั้นที่เป็นอ่างใหญ่ตรงนี้คนจะเยอะมากเลย อันนี้คือทางที่จะเดินไป จุด น่าจะเป็นชั้นที่สองหรือเปล่า อ่า ข้างบนนี้ก็จะคนน้อยลงนิดนึงครับ เป็นแอ่งธาร ไม่ใหญ่มากโอเคเลยตอนนี้แหละชั้นนี้แหละ เอาชั้นนี้แหละเดี๋ยวไปหาจุดลง ได้จุดแล้วนะครับตรงนี้เป็นแอ่งเล็กๆนะครับมีความใสอยู่พอสมควรแล้ววันนี้เป็นแอ่งน่าจะแบบแช่ตัวได้เต็มที่หน่อย คนก็น้อยน้อยกว่าชั้นแรกๆนะครับ เล่นครับแม่มาถึงแล้วไม่เล่นได้ไง
ผมจะไม่บอกว่าถ้าอยากมีความสุขให้ก้าวออกไปนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าความสุขความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนวันว่างๆอาจจะอยากนอนอยู่บ้าน ออกไปเดินห้าง หรือหาของอร่อยๆกิน ส่วนสำหรับผมและเพื่อนๆที่ชอบขี่สองล้อ ความสุขที่เราน่าจะมีเหมือนกัน คือการได้เดินทางไปที่ไหนสักที่ ได้ขี่รถกินลมชมวิว เพียงแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอให้ชีวิตได้มีแรงทำงานต่อในวันรุ่งขึ้น ถ้าความสุขที่ว่านั้นเราเหมือนกัน ผมว่าเราเป็นพวกเดียวกันครับ
จะไปหาน้อง
อ่ะอันนี้ก็เป็นเลยจากจุดแรกขึ้นมานะครับ เป็นอ่างแล้วน้ำมันไหลตลอด มันข้างล่างเป็นหินนะครับมันไม่ใช่ขี้เลนนะ เวลาโดดลงมามันก็จะขุ่นหน่อยแต่สักพักมันก็จะใสเหมือนเดิมนะ
คุณที่คนอื่น
ไม่ขุ่นที่อื่นถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยควรจะเดินขึ้นมาให้สูงๆหน่อยเพราะว่าชั้นแรกๆเนี่ยเด็กจะเยอะ นะครับก็คนจะเยอะเพราะนั้นเป็นอ่างใหญ่แต่พอข้างบนแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ถ้าให้สวยจริงๆต้องไปชั้นบนสุดนะครับเจ้าหน้าที่บอกมาแต่เราคงจะ แค่นี้เลยครับ <laughs> ไม่ไปแล้วนะเอาแค่นี้พอ
จะลงแต่สะพานแรกแล้ว
เออ ถือว่าคอมพลีทนะครับสำหรับชลบุรีทริปนี้ไม่มีทะเล แต่ได้บรรยากาศแบบน้ำตกฟินๆแบบนี้นะครับแจ๋ว
ล่าสุด
นี่ก็ถึงจุดใหญ่ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ชลบุรีบ่อทองเป็นหนึ่งอำเภอของชลบุรีที่น่าสนใจนะครับเป็นเขตติดต่อ ของระยองกับฉะเชิงเทรา นะครับที่นี่ก็จะเป็นธรรมชาติจะเป็นส่วนใหญ่นะครับน้ำตกเขื่อนถ้ำ มีหลายรสชาติจริงๆนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับประมาณร้อยกว่าโล ว่างๆเบื่อๆไม่อยากมาทะเลก็มาแค่นี้ครับ อย่างคลิปก่อนที่ผมพาไปหุบเขาช่องมะเฟืองนะไปกางเต็นท์นั้นก็ได้ feel บรรยากาศแคมปิ้งไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกไม่กี่แห่งนะของชลบุรี แล้วก็ที่นี่ก็น้ำตกค่อนข้างอันนี้ดีนะน้ำสะอาดดี เย็นด้วย แต่คนก็เยอะพอสมควรนะเวลาเสาร์อาทิตย์ นะครับ ขอโปรดติดตามกันต่อนะครับว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ สำหรับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ติดตามด้วยครับ
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกิด